ครับผมมันหมักยีสต์ของเรานี่ เกษตรกรท่านไหนที่ยัง คิดสงสัยเนาะยังสงสัยว่าน้องหมูน้องไก่ของเราจะกินได้ไหมเนาะพี่น้องจากเดิมจากที่เราทำคลิปลงไปที่แล้วนะครับคือส่วนผสมและ ก็การล่อให้น้องหมู กินอาหารมันหมักยีสต์ของเราเนาะพี่น้อง นี่เราก็จะเอามาให้น้องหมูกินให้ดูเลยครับว่าของเขาจะกินไหมเนาะพี่น้องไปรับชมกันเลยครับผมนี่น้องหมูป่าก็ออกมาเล่นด้านหน้าครับผมมากินผักบุ้งเนาะพี่น้องนี่ น้องหมูกำลังกินผักบุ้งนี่ เขาจะกินผักบุ้งสดเลยครับผม นี่เขากำลังกิน กัดกินเรียบร้อยพี่น้อง ก็ เป็น ให้อาหารสดโดยธรรมชาตินะพี่น้อง ให้กินแบบธรรมชาติแล้วก็เราก็จะมีอาหารลดต้นทุนของเราอีกคือมันหมักยีสต์นะพี่น้อง มาเร็วมาเร็วมากินอาหารเร็ว เขาพากัน ลงกินผักบุ้งเนาะพี่น้องนู่น ตอนนั้นกำลังลงกินผักบุ้งอยู่นะ ลอยน้ำกินผักบุ้งเลยพี่น้อง น้องหมูนี่ชอบกินผักบุ้งพี่น้อง ไปเราจะเอาอาหารไปให้น้องหมูกันเลยครับผม มาดูกันว่าน้องหมูของเราจะกินอาหารที่สูตร คือ ถ้าเราให้เพียวๆนี่น้องหมูก็จะไม่กินนะครับมันหมักยีสต์ แต่ถ้าเกิดเราให้แบบ นะครับผม นี่เราให้เมื่อคืนครับผม หมดเกลี้ยงครับไม่เหลือ นี่ครับผมไม่ต้องเป็นห่วงครับว่าการทำมันหมักยีสต์แล้วเกรงว่ากลัวว่า น้องหมูเขาจะกินหรือเปล่าเอ่ยนี่มาทำคลิปให้ดูเลย คืออยากให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะอยากให้ได้ลดต้นทุนกันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ <coughs> เอามาเพื่อแบ่งปันเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาดูกันว่า ให้เมื่อคืนก็หมดครับผม เมื่อคืนให้ถังครึ่ง วันนี้เราจะให้2ถังในยามเช้านะครับเพราะว่าเขาต้องกินทั้งวัน เราก็ต้องให้2ถัง ก็2ถังประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยว พี่น้อง เห็นไหมผมบอกแล้วเขากิน เอา โอ เค นี่ครับผม จะให้ดูเลยว่าเขาจะกินหมดไหมพี่น้อง เขากินไปเรื่อยๆพี่น้องเขากินไปเรื่อยๆ นี่ครับ ท่านไหนถ้าว่าโอ้มันหมักยีสต์น้องหมูเขาจะกินหรือเปล่านี่ครับไม่ต้องกลัวครับผม ถ้าทำตามสูตรผม ที่บอกไปคลิปที่แล้วเนาะพี่น้อง คือเราจะ ไม่หักดิบน้องหมู แบบให้น้องหมูกินมันหมักสดได้เลย กินมันหมักยีสต์เลยเราต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิสัยของเขาให้เขาหัดกิน จากที่แรกเราก็เติมมันหมักยีสต์ ผสมไปครึ่งหนึ่ง จากเดิมนะครับจากเดิมที่เราเคยให้อาหารเราก็ลดปริมาณอาหารเดิมของเราลงครึ่งหนึ่งก็เติมมันหมักยีสต์ลงไปแล้วก็ผสมคลุกเคล้าแล้วค่อยๆลดลงเรื่อยๆพี่น้องลดลงเรื่อยๆ จนได้ปริมาณที่น้องหมูเขาโอเค รสชาติประมาณนี้เขากินเราก็ค่อยหยุดเท่านั้นนะครับพี่น้องเนาะของผมก็คือหยุดที่ ลำ1ถ้วย แล้วก็หัวอาหาร3กำมือเนาะพี่น้องแล้วก็กากน้ำตาลผสมเข้าไป แค่นั้นเองแค่นั้นก็คือน้องหมูก็กินแล้ว พี่น้องก็อยากมาแบ่งปันให้ FC ที่กำลังเลี้ยงหมูนะครับหมูขาวก็กินได้ครับหมูป่าก็กินได้หมูขาวก็กินได้ ก็เราจะลด ค่าอาหารลงครึ่งต่อครึ่งครับเพราะว่าเราใส่ครึ่งต่อครึ่งอยู่แล้วถ้าเกิดเราลดอาหารเดิมของเราลงอีกเราก็จะประหยัดขึ้นอีกนะครับโดยการ ตกกิโลกรัมละ3 บาทนะครับผมมันหมักยีสต์ของเราก็ไปคำนวณเอาว่าเดิมที่เรา ให้อาหารเดิมให้หัวอาหารให้อาหารลำสูตรเดิมของเราน่ะเราใช้งบประมาณเท่าไหร่แล้วก็หักออก ครึ่งต่อครึ่งถ้าเราให้ตัวนี้เยอะ เราก็ยิ่ง มีต้นทุนที่น้อยลงในการเลี้ยงหมูเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอามาฝากเอามาแบ่งปันนี่หมดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปเอามาเติมให้อีกก่อนครับผมเดี๋ยวคลิปนี้บ๊ายบายครับผมคลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับน้องหมูหมู เรื่องหมูหมูต้องยกให้เราครับผม